สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำมิตซูแลนเซอร์ท้ายเบนซ์นะคะ คันนี้ราคา 59,000 บาท เจ้าของบอกไว้ว่าเครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบนะคะทุกท่าน แต่งทรงซิ่งมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ พร้อมซิ่งกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน 59,000 บาทเกียร์ออโต้นะคะ ช่วงล่างดีไม่ดังค่ะใช้ระบบน้ำมันล้วน แอร์เย็นวิทยุเครื่องเสียงใช้งานได้ครบนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงครบ 4 บานเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสวยสะอาดตาใช้งานได้เลยนะคะ ภาษีพรบปี 65 มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันนะคะ มีรอยซีดตามอายุการใช้งานนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ 59,000 บาท สามารถติดต่อเจ้าของรถ หรือว่าที่เรียกว่าผู้ขายนั่นเองนะคะ โดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เช่นเคยเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ